คุณผู้ชมนะฮะอยู่กับผมเก่ง The Shock นะครับผมวันนี้พาทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะหลังจากที่เราเนี่ยตะลุยกันยามค่ำคืนไปเยอะแล้ว วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาที่สนามแข่งรถคลอง 5 นะครับ วันนี้ต้องบอกว่า บรรยากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลภายในงานเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันร้อนแรงยิ่งกว่าอากาศแน่นอนนะส่วนทั้งหมดทั้งมวลนะบรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวผมพาไปชมกันดีกว่าครับ โอ้คุณผู้ชมนะเราบอกว่าเดินไปเดินมาคอจะหลุดอยู่แล้วครับนะตอนนี้เราก็มาถึงบูธเป้าหมายของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับบูธไวฟูของเราแล้วแน่ เย้เลย นี่เลยนะฮะ เห็นไวฟูมูลที่ไหนต้องเห็นผมที่นั่นแน่นอนนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆทั้งสองคนนะฮะที่ต้องถือว่าเป็นพริตตี้ตัวหลักประจำบูธของเราในค่ำคืนวันนี้แนะนำตัวกันหน่อยครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์นะครับผมชื่ออะไรครับ
ปลาค่ะ
น้องปลากับน้องไอซ์นะครับผมหลายคนอาจจะสังเกตว่าเครื่องดื่มไวน์ฟูมูลของเราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะไปตามงานคอนเสิร์ตต่างๆ ไปตามสถานที่ชิลๆนะชิคๆดู cool ๆวันนี้ต้องบอกว่างานมันช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะเป็นงานเรื่องราวของ racing เต็มๆเลยนะเดี๋ยวมาถามน้องๆกันดีกว่า ว่ายังไงฮะทำไมไวน์ฟูมูลถึงเข้ามาสนับสนุนในงานวันนี้ครับยังไงครับ
ก็อยากจะให้ลองเปลี่ยนประสบการณ์ดูบ้างนะคะสำหรับขาซิ่งบางทีเนี่ยดื่มเครื่องดื่มหนักๆจัดเต็มไปมันก็แรงไปลองมาดื่มอะไรที่เบาๆชิลๆกันบ้าง
นะครับผมก็เปลี่ยนก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแนวกันบ้างนะฮะอาจจะแบบว่าดื่มหนักๆวันนี้ก็ลองเข้ามาแบบชิวๆกันดูบ้างนะฮะแล้วคืนนี้เนี่ยในบูธเนี่ยขายประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายขวดละ40ค่ะ แต่ถ้า3ขวดเนี่ยเราให้เลย100แล้วก็แถม bucket ให้ด้วยคุณใส่ bucket ให้เลย
นี่มี bucket ให้ด้วย นะเห็นว่าเท่จังเลยนะฮะอ๋อเดี๋ยวผมอาจจะแอบจิก bucket ไปจะฝากคุณผู้ชมมากนะฮะอันนี้คือประมาณหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมนะต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเก็บบรรยากาศทั้งหมดในงานคืนนี้นะส่วนเรื่องราวความมันจะเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับ เอาละคุณผู้ชมนะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของบรรยากาศของเราในค่ำคืนวันนี้นะต้องบอกว่าสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นเลยทีเดียวนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่เราเนี่ยเก็บมาฝากผู้ชมกันครั้งหน้าไปติดตามดูนะครับว่าผมจะพาผู้ชมไปที่ไหนนะกับเรื่องราวของ Wine Full Moon ของเราอย่าลืมนะครับ Create Your Journey เติมให้เต็มทุกประสบการณ์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ